ไฮ มาจ้าทุกคนวันนี้แอปเปิลจังจะพาไปรีวิวร้านอาหาร ซึ่งร้านอาหาร ร้านนี้นะจ๊ะมีชื่อว่าแซ่บช้างบิน จ้าทุกคน ค่ะก็อยู่ในจังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอด่านช้างนะคะ อยู่ตรง ก่อนทางขึ้นเขื่อนกระเสียวกันนั่นเองค่ะทุกคนซึ่งร้านนี้ค่ะจะตกแต่งเป็นสไตล์ญี่ปุ่นกันจ้าทุกคนนี่ค่ะร้านจะมีที่เขาก็จะตกแต่งให้เราได้ถ่ายรูปกันเยอะแยะนะคะหลายมุมเลยค่ะสวยนะคะอันนี้ เราก็มีเลยค่ะก็ดูมุมนะคะถ่ายรูปกันสวยๆนะคะมีต้นจำลองต้นดอกซากุระสีชมพูจ้ะนี่อันนี้รีวรอบๆร้านนะจ๊ะนี่จ้า อันนี้ถ้าเป็นตอนเย็นนะคะก็จะได้วิวพระอาทิตย์ตกกันนะคะทุกคนค่ะนี้ก็จะเป็นภายในร้านซึ่งตอนเราไปจะเป็นกลางวันสำหรับใครที่มีหนูๆน้องๆก็ไม่ต้องกังวลใจเลยจ้านี่จะสามารถให้หนูๆน้องๆเล่นกันได้เลยนะคะแล้วเราก็ทานอาหารกันได้อย่าง สบายอกสบายใจอิ่มอร่อยกันเลยจ้ะทุกคนค่ะ นี่เลยจ้า อันนี้จะเป็นบริเวณภายในร้านนั่นเองนะจ๊ะนี่ก็มุมถ่ายรูปอีกมุมหนึ่งสวยมากค่ะทุกคนซึ่งพลาดกันไม่ได้เลยนะคะทุกคนอ่า อันนี้เราก็ ถ่ายรูปนะคะวนไปจ้าเป็นมุมที่สวยอีกมุมหนึ่งเลยจ้ะนี่มาจ้าเราก็มามาดูในส่วนของอาหารกันจ้า อันนี้ก็จะเป็นส้มตำนี่ก็จะเป็นยำทะเลรวมมิตรนั่นเองจ้านี่ตำข้าวโพดจ้า นี่จ้า มีอาหารหลากหลายกันเลยนะทุกคนสำหรับร้านนี้นะคะนี่ก็จะเป็นต้มแซ่บค่ะทุกคน นี่ก็ เป็นอาหารที่เราสั่งมาจ้า สีสันน่ารับประทานมากๆเลยจ้าทุกคนนี่เราก็จะมากิน ให้ดูกันเลยนะคะซึ่ง มันอร่อยมากๆเลยค่ะทุกคนอ้ามนี่เลยจ้าหนึ่งคำเล็กๆอร่อยมากเลยค่ะทุกคน ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็แอปเปิลจัง happy ใช้ชีวิตกันให้มีความสุขกันนะคะทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ